ที่สวนอินทผลัมคุณแอนที่เคยเป็นข่าวโด่งดังเมื่อปีที่ผ่านมาเนื่องจากขายถูกขายดีขายไวขายจนหมดสวนมาแล้วโดยในปีนี้เป็นปีที่2ที่คุณแอนเจ้าของสวนอินทผลัมได้เปิดเผยว่าผลผลิตของอินทผลัมในปีนี้ถือว่าประสบความสำเร็จและราคายังอยู่ในช่วงขาขึ้นโดยมีการสั่งซื้อทางออนไลน์จนแทบไม่พอในปีนี้ทำให้ชาวสวนมีกำลังใจจึงอยากเชิญชวนพี่น้องมาชิมช็อปกันส่วนในเรื่องของมาตรการโควิด -19 นั้นทางสวนมีความพร้อมและมีการป้องกันเป็นอย่างดีโดยผู้ที่ไปเยี่ยมชมจะได้ลงแปลงเยี่ยมชมการปลูกอินทผลัมซึ่งปลูกทั้งหมด 50 ไร่โดยอินทผลัมถือเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดใหม่สร้างรายได้กับเกษตรกรยุคใหม่ได้เป็นอย่างดี โดยทางด้านคุณปาลิศราโชธนากรและคุณสุรเชษฐ์วัฒนพลพันธ์เจ้าของสวนอินทผลัมเปิดเผยว่าทางสวนมีกลุ่มบริษัทเลิศรสที่มีการแปรรูปอินทผลัมเป็นน้ำอินทผลัมทั้งแบบผลสดและผลแห้งสำหรับการปลูกอินทผลัมนั้นต้องดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษทุกขั้นตอนเนื่องจากอินทผลัมเป็นพืชที่ได้รับการเพาะเชื้อเนื้อเยื่อจากต่างประเทศดังนั้นการดูแลจึงต้องดูแลเป็นพิเศษโดยที่สวนนั้นปลูกอินทผลัมทั้งพันธุ์บาฮีและพันธุ์โคไนซี่และสายพันธุ์อื่นอีกกว่า 50 สายพันธุ์ โดยพันธุ์ที่คนไทยนิยมกันในขณะนี้เป็นพันธุ์บาฮีซึ่งผลจะมีสีเหลืองและพันธุ์โคไนซี่ผลจะมีสีแดงโดยในปีนี้ผลผลิตดีกว่าปีที่แล้วจึงอยากเชิญชวนมาเที่ยวชมและชิมที่สวนว่ารสชาติเป็นอย่างไร สำหรับตลาดอินทผลัมส่วนใหญ่เชื่อว่าตลาดอินทผลัมยังไปได้อีกไกลและในช่วงนี้มีคนเข้ามาซื้ออย่างต่อเนื่องสำหรับราคาอินทผลัมนั้นพันธุ์บาฮีจะขายอยู่ที่ 400-600 บาทต่อกิโลกรัมพันธุ์โคไนซี่อยู่ที่ประมาณ 650 บาทต่อกิโลกรัมโดยที่สวนจะขายต้นพันธุ์ที่มีกว่า 1,000 ต้นเป็นการเพาะเนื้อเยื่อจากต่างประเทศเพราะว่าที่สวนยังไม่สามารถเพาะเองได้โดยขายในราคาต้นละ 2,000 จนถึง 2,500 บาทโดยข้อดีของพันธุ์ที่ได้จากเนื้อเยื่อคือไม่กลายพันธุ์ดังนั้นต้นพันธุ์ที่นำมาขายนั้นจะรับประกันได้ถึงรสชาติหวานกรอบถ้าหากลูกค้าต้องการพันธุ์นำไปปลูกสามารถติดต่อได้ที่สวนอินทผลัมคุณแอน ยุทธนาพึ่งน้อยรายงาน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างหนักของโรคโควิด -19 ในเขตพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาทำให้มีแรงงานต่างด้าวหลบหนีข้ามแดนมายังประเทศไทยเป็นจำนวนมากเนื่องจากไม่มีงานทำและหนีโรคโควิด -19 เข้ามายังประเทศไทยเพื่อหวังหางานทำผ่านกระบวนการลักลอบขนแรงงานผิดกฎหมาย โดยล่าสุดเจ้าหน้าที่ทหารพรานนาวิกโยธินที่ 4 นำโดยนาวาเอกสราวุธบุตรเสรีชัยหัวหน้าชุดควบคุมทหารพรานร่วมกับนายอรรถวุฒิเวชปีชากำนันตำบลคลองใหญ่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจันทบุรีตำรวจสภ.โป่งน้ำร้อนได้ลาดตระเวนตามแนวคลองโป่งน้ำร้อนบ้านน้ำซับหมู่ที่ 6 ตำบลคลองใหญ่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีพบแรงงานกัมพูชาจำนวน 4 คนกำลังลอยคอข้ามน้ำจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาอย่างพื้นที่ประเทศไทยเจ้าหน้าที่จึงได้เข้าทำการจับกุมและส่งตัวทั้ง 4 คนให้กับทางการกัมพูชาดำเนินการตามกฎหมาย ทั้งนี้ที่ผ่านมาตลอดแนวชายแดนจะมีแรงงานกัมพูชาแอบลักลอบเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติบ่อยครั้งทำให้ทางทหารไทยและทหารกัมพูชามีการลาดตระเวนพื้นที่อยู่ตลอดเวลาเพื่อเป็นการควบคุมและป้องกันแรงงานหลบหนีรวมทั้งเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ด้วย จรมันยงเสนา รายงาน นายสุวัฒน์อุปราชอายุ 41 ปี ซึ่งทำอาชีพซื้อขายต้นไม้ประดับและไม้มงคลนานาชนิด ตั้งแต่ต้นเล็กไปจนถึงต้นใหญ่ ได้ไปซื้อต้นกล้วยด่างพันธุ์เสือพานจำนวน 2 ต้นในราคาหลักพัน เพื่อนำมาเลี้ยงต่อยอดสร้างรายได้ในยุคที่ไม้ด่างได้รับความนิยมและมีราคาสูง โดยต่อมาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่บริเวณบ้านเลขที่ 172 หมู่ที่ 6 ตำบลบ่อทอง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี พบนายสุวัฒน์และเล่าให้ฟังว่าได้ขับรถตระเวนไปหาซื้อต้นไม้ตามหมู่บ้านเพื่อนำมาขยายพันธุ์ต่อยอดเลี้ยงครอบครัว ในขณะที่ตนขับรถไปตามชุมชนไปเจอบ้านหลังหนึ่งมีต้นกล้วยด่างขนาดความสูงประมาณ 2 เมตร มีลำต้นสวยงามใบด่างเป็นสีแดง จากนั้นจึงได้สอบถามเจ้าของต้นกล้วยทราบว่าเป็นต้นกล้วยด่างพันธุ์เสือพลานจึงได้คุยกันตกลงซื้อมาในราคาหลักพัน จากนั้นจะนำกล้วยด่างมาใส่กระถางไว้และดูแลเป็นอย่างดี เนื่องจากทราบว่ากระแสข่าวว่ามีคนรับซื้อกล้วยด่างในราคาหลักพันไปจนถึงหลักล้านขึ้นอยู่แต่ละสายพันธุ์ ซึ่งในขณะนี้ในกลุ่มคนรักต้นกล้วยด่างมีความนิยมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในกลุ่มดารานักร้องนักแสดง จึงทำให้ราคานั้นพุ่งสูงตามกระแส นายสุวัฒน์ยังกล่าวว่าท่านใดสนใจไม้มงคลต่างๆ หรือสนใจกล้วยด่างทั้งสองต้นนี้ สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 061-606-7615 ทีมข่าวไทยนิวส์รายงาน นายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดระยองให้เกียรติเป็นนายแบบอัดคลิปขายแกงหมูชะมวงซึ่งเป็นอาหารพื้นถิ่นของเมืองระยองเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านอาหารเกษตรกรและกลุ่มผลิตภัณฑ์ชุมชนในจังหวัดเพื่อโปรโมทจำหน่ายของดีของเด่นเมืองระยองในช่วงสถานการณ์โควิด -19 แพร่ระบาดภายใต้โครงการระยอง Influencer Challenge 2021 ซึ่งคลิปดังกล่าวจะนำไปเผยแพร่ในเพจ Facebook ระยองสเปซของดีระยองออนไลน์ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดระยองได้ challenge หรือท้านายปิยะปิตุเดชะนายกอบจ.ระยองให้หาสินค้าของดีของเด่นเมืองระยองมาอัดคลิปโดย challenge ชวนผู้ทรงอิทธิพลทางความคิดและเหล่าคนดังในจังหวัดมาช่วยโปรโมทด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดระยองยังกล่าวว่าโครงการระยอง Influencer Challenge 2021 เป็นกิจกรรมที่เชิญชวนผู้ทรงอิทธิพลทางความคิดและเหล่าคนดังมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยโปรโมทและจำหน่ายสินค้าของดีของเด่นเมืองระยองเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจกระจายรายได้สู่ชุมชนและช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกอบกิจการธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ผ่านทางช่องทางออนไลน์ Marketplace ภายใต้การดำเนินงานโดยบริษัทประชารัฐรักสามัคคีระยองวิสาหกิจเพื่อชุมชนจำกัด โดยมีระยะเวลาของการแข่งขันเพื่อสะสมยอดการจำหน่ายสินค้า 1 สัปดาห์ต่อ 1 คน โดยได้มีการประเดิมโปรโมทสินค้าแรกคือแกงหมูชะมวงจากศูนย์การเรียนรู้อาหารถิ่นระยองร้านใบชะมวงวิทยาลัยเทคนิคระยอง ผลิตและจัดจำหน่ายโดยอาจารย์และนักศึกษาแผนกวิชาอาหารและโภชนาการซึ่งนับเป็นผลิตภัณฑ์เมนูยอดนิยมประจำร้านจำหน่ายราคากล่องละ150 บาทน้ำหนัก500 กรัมพร้อมบริการจัดส่งในพื้นที่จังหวัดระยองและจัดส่งแบบควบคุมอุณหภูมิทั่วประเทศพิเศษสำหรับผู้ที่สนใจซื้อเพียงแจ้งขอรับสิทธิ์ระยองสเปซรับส่วนลดทันที 5% ไม่รวมค่าจัดส่งตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 12 กรกฎาคมนี้ โดยสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage ระยองสเปซหรือ Facebook Fanpage ศูนย์การเรียนรู้อาหารถิ่นระยองร้านใบชะมวงวิทยาลัยเทคนิคระยองนอกจากนี้ผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมในพื้นที่ยังได้มอบเงินจำนวน 20,000 บาทสนับสนุนให้กับกลุ่มนักดนตรีในพื้นที่จังหวัดระยองไปจัดกิจกรรมแสดงดนตรีไลฟ์สดผ่านเพจ Facebook เพื่อการช่วยเหลือกลุ่มนักดนตรีในพื้นที่จังหวัดระยองที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากคำสั่งปิดกิจการจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 วันที่กลางนอกธีรวัฒน์อินทิพันธ์รายงาน นายกรกฎบุญญายิ่งในอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดได้กล่าวเปิดงานกิจกรรมปฏิบัติการฝนหลวงที่สนามราชพัสดุชุมชนเชียงใหม่เพื่อประการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากฝนทิ้งช่วง ทั้งนี้อำเภอโพชัยมีพื้นที่ถือครอง 246,412 ไร่ปลูกข้าว 113,420 ไร่ผลผลิตข้าวเฉลี่ย 400 กิโลกรัมต่อไร่ปลูกมันสำปะหลัง 5,658 ไร่ปลูกอ้อย 6,087 ไร่และปลูกพืชอื่นๆ 432 ไร่ได้รับผลกระทบจากฝนทิ้งช่วงตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นมาหากไม่มีฝนตกในช่วงเดือนกรกฎาคมผลผลิตทางด้านการเกษตรจะได้รับความเสียหายนอกจากนี้ยังเกิดวัชพืชในแปลงนาข้าวมากยิ่งขึ้น โดยทางด้านนายแทนไทยพลหารผอ.ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเปิดเผยว่าเกษตรกรที่ต้องการร้องขอฝนหลวงพระราชทานในการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งรวมถึงการเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนให้กับระบบบริหารจัดการน้ำสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงได้ที่หมายเลข 044-119-993 ในวันและเวลาราชการ สุเทพลอยแก้วรายงาน